เราจะชนะไปทำไม ถ้าเรายังรักกันไม่ได้
ตื่นเต้นอยู่เหรอ เออ มีผมอยู่ข้างๆ ไม่ต้องกลัวอะไรนะ หุบปากก่อนดิ กูกำลังตั้งสมาธิ ไม่ต้องเครียดหรอก ตอบสบายๆ เหมือนเวลาที่นายคุยกับผมอะ กูเคยคุยกับมึงแบบสบายๆด้วยเหรอ เจอมึงทีไรก็กวนประสาทกูทุกทีอะ ผมต้องการแก้ไขบทลงโทษให้เด็กมาสาย
ไม่ได้หรอก พี่ไม่สนับสนุนนโยบายนี้
ทำไมครับ
ปกติเราจะไม่ออกนโยบายที่ไปเกี่ยวข้องกับเด็กมาสายนะ หรือเติร์ดอยากสนับสนุนให้เด็กมาสายหรอ
เปล่าครับ ผมแค่อยากเปลี่ยนบทลงโทษให้สร้างสรรค์มากกว่ารุนแรง
ถ้าทำแบบนั้นแล้วเมื่อไหร่เด็กจะมีวินัย โตไปก็สันดานเสียกันพอดี
แล้วพี่มั่นใจได้อย่างไรครับ ว่าบทลงโทษที่มีอยู่ในตอนนี้ จะทำให้เด็กมาสายเลิกมาสายได้
ทำดีมากที่รัก ตอนนี้ผลสำรวจโพล หนึ่งพัน คนออกมาแล้ว เสียงของนักเรียนส่วนใหญ่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เทมาทางเราเลยนะ
เพราะตัวเองไง เติร์ดเลยได้มายืนอยู่ตรงนี้ เติร์ดรักตัวเองมากนะ
แต่เออ
ตัวเองมีอะไรหรือเปล่า
เขาว่าเขาอยากจีบน้องโป๊ปอ่ะ
ฮะ อะไรเนี่ย ตัวเองทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ ไอเชี่ยนั่นมันดีกว่าเติร์ดตรงไหนอ่ะ
ก็มีดีตรงที่หล่อ แถมมีดีกรีเหรียญทองระดับประเทศอีกต่างหาก
แล้วไง แค่นี้ตัวเองก็อยากจะจีบมันเลยเหรอ
ไม่จีบก็พลาดแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอตัวเอง
ใช่สิเติร์ด ตอนนี้ทีมไหนๆก็อยากจะจีบน้องโป๊ปกันทั้งนั้น
แล้วตัวเองก็อยากจีบมันเหมือนกับทีม ทีมเหรอ
ใช่ ทีมประธานนักเรียนตามจีบน้องโป๊ปกันตรึมเลย ตอนนี้ทีมเราจึงพยายามตัดกำลังของคู่แข่งให้ได้ในทุกทาง เติร์ดต้องไปตามจีบน้องโป๊ปมาเข้าทีมเราให้ได้นะ
ล้มเลิกความคิดนี้ไปได้เลย เพราะสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน
ทำไม
ก็เติร์ดไม่ชอบหน้ามันอ่ะ
แล้วทำไมเติร์ดต้องเกลียดน้องโป๊ปขนาดนั้นด้วย
จะอะไรก็ช่างเหอะ แต่เติร์ดไม่ถูกกับมัน
เติร์ด
เติร์ดบอกว่าไม่ มึง พอจะว่างบ้างไหม ทำไม จะจีบผมเหรอ เออ ไม่ได้ยินเลย เออ กูบอกว่าเออ เออ คืออะไร ผมไม่เข้าใจ เออ ก็กูมาจีบมึงไง แต่ผมไม่ได้เป็นคนใจง่ายขนาดนั้นนะ แล้วต้องทำไงอ่ะ มึงถึงจะยอม อืม ก็ต้องเอาตัวนายมาแลก อะไรของมึง อย่ามาเลี้ยวเยอะดิไอสัตว์ ก็บอกไปแล้วว่าให้เอาตัวนายมาแลก ไอเวรนี่ มึงมันเข้าใจยากตรงไหน นายก็แค่เอานโยบายที่นายคิดขึ้นมาเอง มาเล่าให้ผมฟัง นี่มันสั่งการบ้านมึงเหรอวะ การบ้านเชี่ยอะไร มันคงอยากรู้ความคิดอันชาญฉลาดของกูแหละ แล้วมึงจะทำยังไงต่ออ่ะ ไม่รู้อ่ะ มึงว่ากูควรทำนโยบายอะไรดีวะ ทำอะไรก็ได้ที่มึงชอบ หรือมึงอยากแก้ไขอะไรสักอย่าง กูคิดนโยบายได้แล้ว แต่กูมีเรื่องอยากจะถามมึงหน่อยอะ เรื่องอะไร คือกูอยากเข้าไปคุยกับพวกเด็กมาสายหลังเลิกแถวอะมึงพอจะช่วยกูได้ไหม นี่เป็นคำถามที่ไม่ใช่คำถามนี่ อะไรของมึงอีกเนี่ย ก็ถ้าผมตอบว่าช่วยได้ แปลว่าผมก็ต้องช่วยไง ถ้าช่วยได้ก็ช่วยกูหน่อยดิ งั้นนายก็ต้องง้อผมก่อน ง้ออะไรของมึง ง้อให้ผมช่วยไง มึงอย่าเลี้ยวเยอะดิ ตกลงมึงจะช่วยหรือไม่ช่วย ก็อยู่ที่นายว่าจะง้อหรือไม่ง้อ เออเออ แล้วกูต้องง้อไงอ่ะ อืม เชี่ย นี่มึงหลอกกูมาดูดาวเหรอ ก็นายบอกว่าจะง้อผมเองนะ ไอสัตว์ แล้วทำไมมึงไม่หาดูจากในเน็ตวะ มันคนละ feel กัน จะให้เทียบกันได้ไง วันหลังก็บอกกูก่อนนะ กูจะได้ปฏิเสธตั้งแต่แรกๆ พูดงี้แสดงว่าอยากมากับผมอีกเหรอ ไม่มีทางอ่ะ ครั้งนี้ครั้งเดียว มึงจำไว้เป็นบุญตามึงเหอะ เป็นบุญตาผมยิ่งนักที่ณัฐภพเรืองกรมากับผมในคืนนี้ โห ดาวตกโคตรสวยเลยว่ะ นี่แหละ คือเหตุผลที่ผมอยากมาดูด้วยตาตัวเอง ว่าแต่ทำไมมันเห็นง่ายจังวะ นี่กูก็เห็นไปสองลูกแล้วนะเว้ย ปกติทุกๆชั่วโมง ก็จะมีดาวตกอยู่แล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง ลูก แต่ที่ผมอยากมาดูในวันนี้ เพราะมีฝนดาวตกทำให้มีโอกาสที่จะเห็นดาวตกประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลูกต่อชั่วโมง เยอะจังวะ แล้วที่ตกมามันคืออะไรอ่ะ มันเป็นพวกเศษหินบนอวกาศที่ถูกโลกดูดลงมาด้วยแรงโน้มถ่วง เมื่อหินพวกนี้ตกผ่านชั้นบรรยากาศลงมา มันจะเสียดสีกับอากาศ และเกิดความร้อนจนเผาไหม้ จนเป็นแสงสว่างดิ่งลงมาอย่างที่นายเห็นอยู่ในตอนนี้ แล้วมันจะตกไปที่ไหนของโลกวะ ถ้าเป็นดาวตกมันจะเผาไหม้ไปจนหมดก่อนที่จะตกลงมาถึงพื้นโลก แต่หากเผาไหม้ไม่หมด แล้วตกลงมาถึงพื้นโลก อันนั้นเขาจะเรียกว่าอุกกาบาต มึงชอบดวงดาวและอวกาศขนาดนี้ มึงคงอยากไปทำงานกับนาซาสินะ เปล่า ผมอยากเป็นนักดาราศาสตร์ และอยากพัฒนาวงการดาราศาสตร์ให้กับประเทศไทย แล้วนักดาราศาสตร์เขาต้องเรียนอะไรวะ ถ้าในประเทศไทยก็ต้องเรียนวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์ ว่าแต่นายจะถามทำไม อยากไปเรียนด้วยเหรอ ใครจะไปรู้ กูอาจจะได้เป็นสุดยอดนักบินอวกาศก็ได้นะเว้ย ถ้านายได้เป็นนักบินอวกาศ ช่วยพาผมไปที่ดาวดวงหนึ่งหน่อยดี ให้กูเป็นนักบินอวกาศให้ได้ก่อนเหอะ มึงอยากไปดาวดวงไหนอ่ะ กูพาไปได้หมดแหละ แล้วมึงอยากไปดาวดวงไหนอ่ะ Kepler สองสอง บี ดาวอะไรวะ ดาวเคราะห์น้อยนอกระบบ ที่คาดว่าสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ หมายถึงคนเข้าไปอยู่ได้น่ะเหรอ อาจจะใช่ แล้วทำไมมึงถึงอยากไปค้นหาดาวดวงใหม่ด้วยวะ เพราะเวลาที่ผมพยายามค้นหาดวงดาว ก็เหมือนกับการค้นหาใครสักคน ใครคนหนึ่งที่ผมจะเฝ้ามองเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อที่จะได้เจอกับเขาในสักวัน แล้วนายล่ะ ทำไมนายถึงอยากเป็นประธานนักเรียน คือกู เออ เติร์ด เติร์ด เติร์ดตื่นเต้นอยู่เหรอ เออ มีผมอยู่ข้างๆ ไม่ต้องกลัวอะไรนะ นายทำได้
คำถามมีอยู่ว่า ถ้าคุณชนะการเลือกตั้งและได้เป็นประธานนักเรียน คุณจะรู้สึกอย่างไร และเพราะอะไร
ถ้าผมได้เป็นประธานนักเรียน ผมจะรู้สึก รู้สึก ใจสั่น เชี่ย ทำไมผมใจสั่นเวลาได้อยู่ใกล้กับไอเวรนี่วะ ทำไมผมเอาแต่คิดถึงหน้าของมัน คิดถึงเสียงของมัน คิดถึงทุกๆอย่างที่เป็นมัน ผมอยากรู้ว่ามันกำลังตามหาอะไรบนดาวดวงนั้น อยากรู้ว่าสิ่งนั้นจะสำคัญกับมันแค่ไหน และถ้าการพยายามค้นหาดาวดวงนั้นของมัน คือการพยายามค้นหาใครสักคน ใครคนหนึ่งที่มันเฝ้ามองเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อที่จะเจอกับเขาในสักวัน คนคนนั้นจะเป็นผมได้ไหม แล้วเมื่อไรจะหันมารัก แล้วเมื่อไรจะหันมามองตรงนี้ ฉันก็คงได้แต่ฝัน ที่จะเฝ้าตามหาเป็นฉันได้ไหม ผมชอบประสบการณ์นี้จัง กูก็ชอบ นายจูบเก่งนะรู้ไหม เสือก นายดุผมทำไม ก็มึงชอบทำหน้ากวนตีนอ่ะ นายก็ชอบปากแข็งเหมือนกันนะ ถ้าปากกูแข็งแล้วมึงจะจูบกูทำไม ผมก็จะจูบจนกว่าปากนายจะนุ่มอ่ะ นี่มึงก็จูบกูไปเยอะแล้วนะ สรุปปากกูนุ่มยังอ่ะ ขอลองอีกครั้งได้ไหม ผมจะได้ตอบถูก ก็มาดิ เป็นไง ผมยังไม่แน่ใจอ่ะ ขออีกทีได้ไหม ผมคิดว่าปากนายยังแข็งอยู่อีกนะ ผมคงต้องจูบอีกหลายครั้งเลยแหละ กว่ามันจะนุ่มลงได้ กวนตีน มึงหลอกจูบกูมากกว่าเหอะ ถ้าเป็นแบบนี้จูบอีกกี่ครั้งก็ไม่นุ่มหรอก มันนุ่มลงได้จริงๆนะ แต่ผมต้องจูบให้ครบจำนวนครั้งก่อน แล้วมันกี่ครั้งอะปากกูถึงจะนุ่มสำหรับมึงอะไม่มากหรอก ประมาณหนึ่งล้านครั้งก็นุ่มแล้ว